ยูซี่
ฉันบอกว่าจิบจิบ
อยู่ไหนอะ
โอ้ยเฮีย อยู่กับพี่เลยเฮียเรา M16 ด้วย
ตรงโกดัง
โอ้แล้วมีค้ายกูด้วยโอ้โหกูแตกแน่เลยไอ้ปั้น
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แตกละ
ขอหาปืนก่อนแป๊บนึง
แตกแล้วเนี่ย มันไม่เหลือละ ไม่เหลือเป็นคนละ
พี่คิม
พี่เพิ่งได้ลูกซองมาใช่ไหม
มาแล้ว
พี่ขออีกชั้นหนึ่ง
พี่ก็จะลงมาช่วยพี่นก พี่นกจะ
ออกมาป่าโคตรสวยเลย
พี่คิมอย่าเพิ่ง
สองตัว สองตัวนะ
ฝั่งเพื่อนยิงได้ หมดหมดหมด
โอ้โห
เหลือตัวในบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาเลยแล้วกัน
เก็บของก่อน
เฮ้ย
คุณผม
กระสุนหมด
ตรงไหนอะพี่
บ้านหลังนี้ปะ
เฮ้ย ข้างหลังนะใคร
อยู่หน้าต่างว่ะ
โอเค น็อกนะ เหลือไอ้ตัวนู้นน่ะอีกตัวนึงอ่ะพี่
มันอยู่ตัวซ้ายอ่ะอยู่บนเขาอ่ะ
เอาไปไหนวะ เอ้า เอ้า
โดน
ไปหลังหลัง
เฮ้ยเฮียหลังเข้า
โอ้หลังเพียบเลยเฮียแล้ว
ไอ้ที่นี่เปล่าที่มันหนีเพื่อน พี่นกแอบก่อนพี่แอบก่อน
โอ้โหแอบไม่ได้อ่ะมันชาร์จเข้าซ้ายขวาเลย
โอ้
เชี่ย
ไปไม่ได้อ่ะ
อ้อมไปฝั่งเพื่อนแล้วเพื่อนยิงให้หน่อย
บ้านลาก
อ้าว
เร็วมากเลย
เออ โอ้โห ที่เกือบตาย โอ้ยเขาใช้กันโอ้ โหจะใส่ก่อนหนึ่งไปเลยนะว่ะ
ขึ้นรถให้
มีคน แอบ ยิงยับเลย
เพื่อนบอกว่าชาร์จเลย เอาเลยเพื่อนบอก
มองไม่เห็นมันเลย ไปดิ ตามไป
ดูสเต็ปขับพี่นกดูเพื่อนขับดิ นี่ ทีหลังเราต้องฝึกขับแบบนี้ละ
เพื่อนเอลดี
ตายว่ะ
เอ้าไม่หามานี่แค่คนเดียวเหรอ
เออเพิ่งมานี่ เฮ้ยมันยิงกันเหรอ เออว่ะมันยิงกันนะ
โอ้โหเข้าหัว2
เอาตาย
เม็ดเลยว่ะเพื่อนยิง
มันโปรแน่เลยพี่
โอ้ไม่โปรหรอกเขาคมอ่ะ เขาไม่ช้าไง
เออ
เออเดี๋ยว
เพื่อนชาร์จกับซัน
เออ เขาไม่ช้าแหละ
ยังหลอนอยู่เลย
เขาไม่ช้าไง
ของมันดูดีมีออร่าไว้เหมือนกู สะทุน
เอาดีหัวมันเดียวก็พอ
อ๋อ เออ
เออมันมากเลยดูเพื่อนอ่ะ
จริงอ่ะเพื่อนมันเก่งเกิน
ดูหัวไปอีก เพื่อนยัดแล้ว
เอออุ้ยเพื่อนอยากเล่นแบบเนี้ยเพื่อนยิงโคตรคมเลยขึ้นรถไปชาร์จชอบมากเลยอ่ะ
ทันเร็วดิเพื่อนยัดแล้วนะ เอาเป็นผัวดิพี่น้อง
โอ้ยมีเมียแล้วดูเนี่ยดูสภาพ
เก่งขนาดนี้มีเมียแน่นอนใช่ไหม
เออเมีย อะไร
จะไม่ใส่ยับอ่ะ
ไอ้ป้าลงมาหาเพื่อนดิไอ้นี่มันแยกเล่นเนี่ย มันยากว่ะ
เออ
เฮ้ยทำไมเขาชอบเล่นคูณสี่กันวะไปปรับ
เออ
คูณสี่ไว้สตรีบ้างดีกว่า แต่เราจะได้เก่งเหมือนเขาไงพี่นก
ไม่เอาอ่ะ
น้องไอ้เคียสเต็ปเดียวกัน กูสำนักเดียวกันแต่กูยิงมันไม่ตาย
อืม สำ
เบื่อปะ
สำสำนักอะไรวะ สำนักของเคเปล่า
ไม่ ผมใส่ก่อนหนึ่งไงผมก็เลยยิงมันไม่ตาย
อ
สำลักควัน
ืม สำนักควันเตงใช่ไหม เอ้าเพื่อนยาไป
สตรีม
เอาไก่มาให้เรากินนะ
ไม่ไม่ไม่ ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้กระจอกพี่ไง
นั่นไงเป็นไงล่ะ
โอ้ ตามจริงว่ะเอ้ยดิไอ้ป้าเมื่อไหร่มันจะเก่งอย่างนี้วะ
นะ
เอาแบบอย่างเงี้ยวิ่งช้าแล้วก็อย่างเงี้ย
ใช่อะ ไม่นะเมื่อกี้ก็สู้มันได้นะแต่ว่าอะไรนี่ไงเกาะผมไม่มีก่อนหนึ่ง
อ๋อ มันเอา มันเอาหัวมง
ไม่ก่อนหนึ่งพี่ผมใส่ก่อนหนึ่งสู้มันไม่ได้
เราว่า พี่ว่าเราออกไปเหอะเพื่อนรำคาญมากเลยดูแล้ว
เออ
พูดอยู่ได้น่ารำคาญเพื่อนบอกไปเหอะ
ไม่ช่วยกูจะหุบปากไป
ป้าไก่มาให้เรากินด้วยนะ แต่ดูเพลินดีว่ะเขา stream ปะเนี่ยเดี๋ยวไปดูช่องเขา เล่นมันดีอ่ะ